สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของก้างนาโคอีกครั้งหนึ่งนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มี ทำเนียบเหรียญของพระอาจารย์ฝั้นนะครับ เป็นยุคต้นๆนะครับ เป็นรุ่นต้นๆนะครับ ของพระอาจารย์ฝั้นอาจารย์โลจะมาแนะนำวิธีดูกันนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับเป็นทำเนียบเหรียญของพระอาจารย์ฝั้นนะครับ เป็นรุ่นที่ 23 นะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับ ก็เป็นรูปคล้ายๆพุ่มเสมานะครับ แบบนี้นะครับ เป็นพิมพ์พระอาจารย์ฝั้นนะครับ หันข้างมาทางด้านซ้ายมือของเราแบบครึ่งองค์นะครับ แบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นรูปโบนะครับ ระบุนะครับ พระอาจารย์ฝั้นอาจารย์โล แบบนี้นะครับ พิมพ์ทางด้านหลังนะครับ ตรงนี้เป็นยัน5นะครับตรงนี้เป็นอักขระคาถาหัวใจนกยูงนะครับ 2515 นะครับ มีดอกจันนะครับ ระบุรุ่นพิเศษแบบนี้นะครับ และสำหรับรุ่นนี้นะครับ จัดสร้างถวายโดยคุณมานิตลิ้มเลิศเจริญวนิชนะครับ ในปี 2515 นะครับ และเนื้อที่จัดสร้างนะครับ ก็มีเนื้อทองคำ3เหรียญนะครับ เนื้อเงิน3เหรียญ เนื้อสามกษัตริย์72เหรียญ เนื้อนวโลหะโดยใช้ชนวนกิ่งวัดสุทัศน์นะครับ สร้างจำนวน9เหรียญนะครับ แล้วก็เนื้อทองแดงรมดำนะครับจำนวน 2,000 เหรียญนะครับ ส่วนวิธีดูนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ พิมพ์หน้านะครับ พิมพ์หน้าพระอาจารย์นะครับ แบบนี้นะครับ หน้าจะออกยิ้มยิ้มหน่อยนะครับ นี่นะครับ พิมพ์หน้าชัดๆนะครับ ของพระอาจารย์นะครับ มองดูหน้าพระอาจารย์จะยิ้มยิ้มหน่อยนะครับ แบบนี้นะครับ ซุ้มขอบเหรียญพวกนี้นะครับ จะลึกๆลงไปนะครับ ปั๊มลึกๆลงไปนะครับ ซุ้มแบบนี้นะครับ แล้วก็มีเส้น วิ่งอยู่ด้านในนะครับ แบบนี้นะครับ เส้นวิ่งนะครับ อยู่ด้านในแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับมีเส้น ขีดลงมานะครับ เป็นเส้นแกะพิมพ์เกินขีดลงมาแบบนี้นะครับ1เส้นนะครับ แบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ เส้นนี้นะครับ แกะพิมพ์เกินลงมานิดนึงนะครับ แบบนี้นะครับออ่างตัวนี้นะครับออ่างตัวนี้นะครับ จะมีเส้นเกินนะครับ แกะพิมพ์เกินขีดขึ้นไป1เส้นนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ พิมพ์ทางด้านหลังนะครับ เหมือนกันนะครับ ซุ้มลงลึกลงไปนะครับ แล้วก็จะมีเส้นวิ่งนะครับ ในขอบแบบนี้นะครับเส้นนี้ชัดเจนนะครับ ตัวหนังสือชัดเจนนะครับ คมชัดเป็นแท่งนะครับ บริเวณข้างล่างนี้นะครับ ใต้คำว่ารุ่นพิเศษนี่นะครับ อาจจะมีเส้นนูนๆแบบนี้นะครับ วิ่ง นะครับ จากดอกจันตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ลักษณะเส้นต้องมีนะครับ วิ่งแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เส้นวิ่งแบบนี้นะครับ นี่นะครับ วิ่งมาถึงนี่นะครับ แบบนี้นะครับ เส้นซุ้มนะครับเส้นซุ้มข้างในนะครับ แบบนี้นะครับมันจะหลดกันแบบนี้นะครับกับเส้นขอบด้านนอกแบบนี้นะครับจะตรงกันนะครับแต่เวลาตัดนะครับเวลาเขาตัดขอบตัดนะครับตรงปลายตรงนี้จะไม่ตรงกับตรงนี้นะครับนี่นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เบอร์ตัดนะครับจะไม่ตัดไม่ตรงกับ เส้นซุ้มพวกนี้นะครับไม่ตรงกันนะครับนี่นะครับ ตัวตัดกับเส้นซุ้มด้านในนะครับแบบนี้นะครับ สุดท้ายนะครับมาจบที่เบอร์ตัดนะครับมาดูเบอร์ตัดกันนะครับ นี่นะครับฝั่งทางด้านขวามือของเรานะครับ ไล่จากบริเวณนี้เลยนะครับขยักตรงนี้นะครับ ไล่ลงมานะครับจะตัดสุดนะครับตัดสุดแล้วก็จะเป็นเส้นทีๆนะครับเรียงกันแบบนี้นะครับนี่นะครับเป็นเส้นทีๆเรียงกันแบบนี้นะครับ ไล่ลงมานะครับ แบบนี้นะครับ ฝั่งทางด้านซ้ายมือของเรานะครับก็เหมือนกันนะครับจากเส้นซุ้มตรงนี้ลงมาเลยนะครับ ตัดสุดนะครับ แล้วก็จะเป็นเส้นนะครับเป็นเส้นทีๆนะครับเรียงกันแบบนี้นะครับ นี่นะครับลักษณะเบอร์ตัดนะครับแบบนี้นะครับ
ครับนั่นก็เป็นเหรียญยุคต้นๆนะครับรุ่นต้นๆของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะครับเป็นทำเนียบเหรียญรุ่นที่ 23 นะครับ ซึ่งการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับค่อนข้างสร้างน้อยนะครับ หายากพอสมควรนะครับเหรียญรุ่นนี้ สุดท้ายนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับคลิปนี้นะครับขอบคุณครับ